เดี๋ยวจะลองปล่อยลงมอนะครับสักร้อยยี่สิบ ดูสิว่ารถมันจะส่ายไหม นี่ขึ้นมาได้เก้าสิบ เดี๋ยวจะลองปล่อยลง หน้าหวาดเสียว ปล่อยแล้วครับ นี่คือทางลงมอนะ โอ้ สายเว้ย โอ้เร็วจัดเร็วจัดไม่ไหว